หาคุณอยู่นี่
มื้อนี้เก็บจักคนครับมื้อนี้
นี่ผู้เดียวครับ
บอก
13
13 คนเนาะมื้อนี้เก็บ13 คนเนาะ
13 คน
13 คน
เฉลี่ยเอาคนละ40 โล เฉลี่ยคนละเฉลี่ยเอาแบบง่ายๆ คือแบบถัวทวงด้วย40 โล
โอ้นี่ผู้เดียว
ผู้เดียว
ครับ
เปิด
นั่นค่อยว่าแล้วคนเดียวนะ50
ผู้เดียวนะครับ
ผู้เดียวนี่นะ
เห็นบ่นี่
มาเก่งกระเดียกระดอเถอะครับ
เกือบร้อยเนาะสองคน
ไปยังมาที่หลังมันน่ะ
52 กิโล
โอเค
พุ่นเด้อผู้เก็บพุ่นน่ะ เก่งกระดอ
เกือบร้อยดิ
มื้อนี้จะคนหนอมานี่ 3 4 5 6 7 8 9 10 13 คนแม่นบ่ สวัสดีครับวันนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องมาเบิงบรรยากาศการเก็บพริกเงินแสนครับ เป็นพริกพันธุ์หัวเรือ พี่น้องเก็บพริกสุก เอาไปตากแห้งขายครับ พริกแปลงนี้โพนนี่พิกัดอยู่ดอนตำแย่บ้านค่อนกำหมู่4ตำบลค่อนกำอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ มีพื้นที่การปลูกเกือบ2 ไร่ครับ การเก็บพริกรอบนี้เป็นรอบที่4ครับ เป็นรอบที่4เดือนหนึ่งเก็บได้3เทื่อครับ10 วันเก็บได้ครั้งหนึ่ง รอบที่4ก็ย่างเข้าสู่เดือนที่2ครับย่างเข้าสู่เดือนที่2 Kwang E-Lee จะพาไปเบิ่งบรรยากาศไปสอบถามข้อมูลความรู้สึกของพี่น้องที่เก็บบักพริก ว่าเพิ่นเก็บแต่ละเทื่อเป็นยังไงไปกับ Kwang E-Lee ครับ
ไปมันสิลงต่ำมันบ่มีเอาคำ
มาถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายพวกเก็บบักพริกนี่แหละครับถ่ายพี่น้องเก็บบักพริกยุ่มยำยุ่มยำอยู่กับบ่ไปบ่มา
เก็บอยู่ไป
เก็บอยู่เบิดมือยุ่มยำยุ่มยำอยู่มือนี่บ่ได้เศร้าไอ้ที่แนมเห็นแน่บ่เห็นแน่นี่คือใบมันบังเนาะใบมันบัง
เปลี่ยนก่อนแล้วก็มาถ่าย
จักหน่อยดิบหน่อยสุกปนกันอยู่นี่ล่ะเก็บสองมือได้นี่บ่ได้เก็บมือเดียวได้นี่ยุ่มยำยุ่มยำอยู่บ่ไปบ่มา
ถ่ายออกข้าว
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ถ่ายพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นจังได
ถ่ายลง YouTube นี่ล่ะ
ถูกต้อง
ถ่ายลง YouTube
เบิ่งอยู่มันเห็น
ไปเปิดเบิ่งเจ้าของเด้อ
ช่องหยัง
ช่อง Kwang E-Lee ครับ
ฮะ
Kwang E-Lee
Kwang E-Lee
ครับ
เก็บกินเพื่อ
เก็บบักพริกสุกเนาะบักพริกสุกบักพริกหัวเรือเห็นไหมครับบักพริกหัวเรือ
ปีเขียวหัวเรือ
ครับ
หัวเรือ
โอ้ยดกเป็นดกดกอีหลีเหรอ เก็บอยู่เบิดมือบ่ไปบ่มา
คนละสี่สอบแล้วยังบ่ทันไปไหนอยู่
พละสี่สอบอยู่พละสี่สอบแล้วว่าไปใส่ โอ้ย คนละสี่สอบแล้ววะสั้นไหม ไหน ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำอยู่
มาถ่ายมือข่อยเด้ม
โอ้ย
มือมันตื่นกล่องเนี่ย
เมื่อตื่นก่อน
มันตื่นกล่องมันเก็บพริกบ่ไปเด่น
เก็บพี่มาไป
แต่จะก็จะมาถ่ายมือกัน
นี่ล่ะพี่น้องที่ได้หัวว่าเวลาเก็บบักพริกเก็บจังซี่ล่ะ
พักไป
จันเป็นล่มตี
ว่าบ่น่าสิพักนะมัน
มันก็เก็บยากแน่หน่อยนึงเนาะเพราะว่ามันมีหน่วยสุกหน่วยดิบปนกันเนาะ
แม่น
บัดนี้เขาก็เลือกเอาหน่วยสุกจังซี่
หาเก็บเอาหน่วยสุกมันให้ไปตากแดด
ครับ บัดนี้มันก็เลยได้เลือกนะ
มันยังมันก็ เบาๆอยู่มันถึงมีราคากว่าหอมแดงเฮาหอมแดงเฮาโลละ5 บาทแถวยังชุ่มหน่อยเฮานี่
โอ้ยปีนี้ไปบ่ได้เลยแมันบ่
บ่ได้ เงินมาลงทุนก็บ่ได้ดอก ค่ามันยืมไปน่ะ
คือรอบแรกก็ ถือ น้ำท่วมไปแล้วแมันบ่
น้ำท่วมแล้ว
มารอบสองก็ราคาตกอีก
ราคา5 บาท โอ้ยจักมีปกติพอราคาเศร้ากว่าคือเพิ่น
คือผู้ใดแต่หัวปีก็ไข่แน่อยู่ได้ล่ะ
ใช่อยู่ก็บ่ได้ตั้งว่าปี
ครับ
ตามาปีนี้บ่ได้บัด ถ้ามาถือค้อนพี่ใหญ่แล้ว
แต่ว่าตัวใดเนี่ยคือตัวบ่พริกเนาะ
ได้แท้ละบ่พริก
บัดนี้ก็ลงทุนกับลงทุนไปพร้อมหอมแม่นบ่ครับ
ทุนก็หลายพร้อมกันล่ะนี่
ลงทุนไปพร้อมหอมคืออยู่ในโพ่นหอม
ที่ได้พ่นหอมกู้หอมออกมันก็ขึ้นน้ำ
กู้หอมออกบัดนี้ก็ขึ้นบัดนี้ ก็หน่วยซ้ำเห็นนี่ล่ะ
ทำแล้ว
โอ้ยจักสิว่าซ้ำใดดกจนว่า
จังว่ายังไม่ได้ทดสอบ
เก็บบ่ได้เศร้ามือ
เศร้าแต่บัดคิดเขา
เศร้าแต่บัดกินข้าวเทื่อเดียวตั้งแต่เช้าหอแรงเนาะ
แอน เรากินข้าวแล้วก็เอามาเก็บไหม ไอ้ได้ผลหนึ่งนี่
โอ้ย
มันฐานะได้กินเลยล่ะนี่
กินจนสิเบิดแม่ แดดอ่อนๆกำลัง แดดลมลมตกเนาะเก็บมวนๆแล้วช่วงนี้
พวกเก็บดีๆนี่แหละช่วง
ครับ กำลังเก็บดี
มันกำลังซืน ได้ตัวมาทายเอาย่ำจะสีอยู่
เฮ็ดจังไดแดด เปรี้ยงๆก็บ่กล้าออกมาคือกันล่ะ
มันเหี่ยวเด้อกังเว้น ทั้งเหี่ยวทั้งอันแดดมันบ่
มื้อนี้ก็แดดคักแดดแน่ได้แล้วเนาะมื้อนี้ลมก็บ่มีแหม
มีหัวลมคนแล้ว
แต่ว่าพี่น้องก็จะเป็นบ่ย้านห่มก็บ่กลางได้นี่
กลางจังไดนั่น เพิ่นยังย่านเพิ่นบ่ได้หลายอยู่นี่
<laughs> โอ้ย
ตามหน้ามันก็จังสิล่ะ ไม่อยู่เจ๊ก็ต้องมาได้ สภาพนั้นบริการบ่บุญแต่ไฟใส่บ่ทันมาอยู่
จะผ่าไฟไส้วันมาอยู่มาแต่ไฟยิ่งเนาะ
แต่หมอลำไฟยิ่งไฟใส่บ่ทันได้ขึ้นห้านอยู่
หลายพ่นนี่ เพื่อที่ไปหดพ่นพ่นพ่นพี่เนาะ
ท่านมาออกแบบให้อยู่แต่ไฟภาพ
แม่นบ่เนาะ
ไฟใส่
แม่นมวยยังมันจบบ่เนาะ
<laughs> มวยบรรจบนะ
มวยมันจบ
เมื่อนี้มันถือวันหยุดเนาะ
วันอาทิตย์ทั้งวันแล้ววันนี้
มวยมันจบ เอานู่นเจ้าเห็นให้เราเว้าได้น่ะค่อยให้อยู่ เจ้าไปยังค่อยก็ให้
<laughs> แม่นบ่
ให้มันเจ้าเห็นให้เราเว้าได้น่ะ
เอ้ยเราก็บอกในใจอยู่นี่ล่ะ เจ้าบ่ได้ยินซื่อๆนี่
วันนี้ยินซื่อ
แม่นครับ
มาม่าแล้วมันจุดห่อนจุดไข่เด้อเอาขึ้นหน่อยมาเด้อเราขาว เดี๋ยวก็เศร้าบ่ต้องห่วงว่าเศร้าเศร้าดอก
<laughs> ต้องบอกดอกว่าติ
นกก็ฮ้องบอกให้เซาเซาบ่เซาจักเที่ย
ของเจ้าของประมาณว่าจะได้จักกิโลครับ
ว่าเป็นสิได้40อยู่แล้วสองสอบ
40 กิโลแม่นบ่
เงี้ย
ได้สองกระสอบ
สองกระสอบ
ก็ได้พวกละสองกระสอบอยู่ได้ล่ะ ว่ามันสิ50อยู่ว่าแม่นสองกระสอบแม่น
บ่ถึง พริกมันเบาอยู่
เพียงเบาอยู่หั่นบ่
มันเหี่ยว
ครับ
มันสดๆอยู่เลย มันตึงอยู่เลยมันก็สิได้อยู่นี่มันเหี่ยวหลายอยู่ ตามเก็บขึ้นมาคือจังซี่นี่แหละ
เฮาเก็บซ่าแม่นบ่
บ่ซ่าก็เก็บบ่เท่า
บ่หมายความว่าไอ้
มันหลายแต่มันจะแห้งจังซี่
หมายความว่าเฮาเก็บเฮาจงไว้หลายมื้อบ่
เป็นนาทีบ่พี่อ้ายถ้าเจ้ามาเก็บนี่
โอ้กว่าแล้ว
กว่าแล้วแม่นบ่
ฮะ เออเดี๋ยวมากับยาบ้านก็ได้
หากับเขา
เพราะว่ารอบแรกเพิ่นมาเก็บกับ กระโดนเติบแล้วเนาะ
ยายบอกว่าอาทิตย์หนึงเก็บ
เพราะแต่มันเกินอาทิตย์มันก็เริ่มเหี่ยวเนาะ
กันหน้าฮ้อนจังซี่แห้งหดดนๆเด้ก็สิได้
แม่นครับ แต่ว่าเพิ่นหดเพิ่นก็หดโอ้โดนอยู่ได้ล่ะ
กันน้ำโหงคักๆที่นี้ผม
น้ำบ่หงบ่ปิดบ่ซื้อแหน่
เพราะว่าแต่ละเที่ยวเพิ่นมาหดนี่ก็
บางทีมันก็ค่าแต่ประเด็นตะม้วยคือบ่ทันมาอยู่
บ่มือบ่ได้สองกระสอบ
สองสอบบ่
เคยเก็บปะเนี่ย
เฮ้ยบัดแห้งแล้วเว้ย
เอามาแพงมาซั่น
อัน
มันเด่นมวยมันเป็นจังได๋มาให้แม่เฒ่านี่ซีมเมืองเรานี่
บัดแห้งบัดแห้ง
ซีมเมืองนี่ ได้หลายบ่หมานบ่มื้อนี้ ถ่ายรูปเอาหมดมือพุ่นบ่เย็น
เอามือครับ
โอ้ย
มือแหลมือดำหมดแล้วนะ
แห้งดำอยู่
บ่เป็นหยังครับ
มือดำมือดำ ได้ใส่ถุงมือดิ
บ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าแสบบ่
แสบ
แสบอยู่แม่นบ่ครับ
มือบาดก็แสบอยู่ในงามมือเจ้าเฮาจังซี่ มันออกเหี่ย
ครับ
เหี่ยมันออกมันนี่ในงามไม่ดีบ่ แม่ละบอก
49 กิโล โอ้เก่งขนาดเลยนี่
ไปขอดเสียเงินละมื้อนี้ ไปขอด เล่นไม่แดงบ่ถึง300ไปขอดเสียมื้อนี้
ไม่ใช่ไง
ทีแรกไม่ใช่เจ้าหาคนมาอีกเด้บอกไม่ใช่แล้วไปใส่บาตรจะบ่ได้บอกไม่ใช่เป็ด
มันสิได้บอกไม่ใช่แปลกของมันสิเห็นหรอ
อ้าว
หกเด้อไม่ใช่
เรานั่นเนี่ย
ไม่ใช่แอะแอะแอะ
มวยล่ะมวยล่ะ
ไปบอกเล่าอยู่แล้วบ่แม่เฮ็ดจังได
เออ
คงตลอดกะเก่งเฮ้ เฮ้ย
เก่งแฮง
เฮ้ย
เก่ง
เฮ้ยโอ้โห
ว่าแล้วยิ้มไปเปื่อยอยู่
โอ้ยเราสองคนบ่แล้วว่าตีเรียหลายอยู่แม่นบ่
หลาย
สามคนแล้วบ่
ของเจ้าย้ายห้องมองเด้
มันต้อง3 4คน
ของเจ้าอยู่ไส หมู่มัน
4คน
หมู่มันไหม
เอา ให้มาเร็ว
ตลอดตลอด
ข้าแต่ว่า
อีหยังมันเป็นหยัง
ห่วยเดี๋ยวก่อนนี่ กำลังอันนี้อยู่เดี๋ยวสิเอาดอกไอ้ยินไปพื้น
168
แล้วเอาเนี่ยมียาลาดบ่
โอ้
40
อย่างเก่งเลย
เดี๋ยว
มันสิเขียนหน้ากัน
ตัวนี้มันเหยียบ42เอาไป
41ครึ่ง
42
เออ
ผู้ใดนี่
นี่ดิ
ของไผ่
ไม่รอดบ่
ไม่หลอดบอกเอา42ไปเลย
เออนะเขาว่าของเขา
โอ้
ไหนนั่งต่อของเธอ
โอ้นี่นี่ ยังบ่ได้ใส่น้ำ วัน38สามไม่ใช่วัน38
ใช้เสียน้ำขวด
เก่ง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 ซ้ำนี่ก็เก่งแล้วครับ
เอา38
38รอบแรกเออ
สองกระสอบเดี๋ยว38เหลืออีก3กระสอบบ่เนี่ย
เหลืออีก3กระสอบ โอ้ยมันหน่อยเลย
นี่ไง อันหลอดมาแม่ไงเนี่ยนะ
เออร้อยแค่
ไปเงินนี่ล่ะหน่อยก็บ่มี
งวดก่อน38
เหรียญบาทที่ขาดน้ำบ่เห็นหน
โอ้นกมั้ง
40 40พอดีบาท
40 4กับ3 4กับ38
เมื่อละบ่บาท
78เท่านี้แหละ78 78โอ้
แค่ท้องแดง
ผมมีใครกินกับเจ้าหัวนี่
กินน้ำกันนี่นะ
โอ้
เดี๋ยวพากินน้ำกันนี่
ไปบ้าน
ไม่ใช่ติ้งนก
44มันว่า43 43
43
43กิโล
เก่งเก่ง
นี่เขาไม่เห็น
ไม่ใช่ติ้งเออนั่นต้นนั้นลูกไผ่แล้ว
บักพริกเก็บเมื่อได้500กิโลเนาะได้500กิโลเก็บบ่เบิดซ้ำเก็บบ่เบิดก็เหลืออีกอยู่ประมาณจัก200กิโลนะครับเนาะ อันนี้คือเก็บรอบหนึ่งครับเก็บรอบหนึ่งเก็บเบิดมือบ่แล้ว เก็บเบิดมือบ่แล้วมื้อนี้ได้500กิโลเฉพาะพริกสุก มื้ออื่นมาต่อมื้ออื่นมาต่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้ความสนใจติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kwang E-Lee และก็เป็นการแจ้งเตือนที่ Kwang E-Lee จะเอาคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องในโอกาสต่อไปครับ ขอให้พี่ให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแห้งนำกันสุขขู่สุขคนครับ เบิดหนี้เบิดสินมีเงินเก็บมีเงินใส่ครับ พอกันใหม่ในโอกาสหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ